เราก็ถึงแล้วนะคะหนองสองห้อง
น้องสองห้อง พี่น้องสามห้อง
พี่น้องสามห้อง
โอ้รถ ทำไมโลตัสมันอันกระจ้อยเหนียว
อืม หนูจัดน้อย
โอ้รถตัดน้อยวะ
น้อยใหญ่ก็เข้าไป
เอ้ย บลงเรือสีอยู่ห้องรถ
หืม
สีสีอยู่ห้องรถ อ๋อเนอะ
ไปเข้าห้องน้ำไปห้องเนื้อให้มันเรียบร้อยได้ไหม
ไม่ไม่ไม่ปวด
เดี๋ยวไปวัดไม่มีเด้อ
เออ
ไม่ไม่ปวด
อยู่วัดบ่มีบ่
ต้องไปทางทุ่งนานะจ๊ะ
เออเราก็ต้องเอาให้พร้อมดิ
เออ
คือเคลียร์ร่างกายอ่ะ
เออ
บอบลง
เดี๋ยวตรงไหนที่มันไม่เป็นแดด
บ่ลุงกระดังเฝ้าอยู่วัดเรืออยู่รถ
ไม่ไม่จอดฝั่งนู้น
เสียงอะไรวะ เสียงอะไรดังป๊อกแป๊ก
ไม่ไม่จอดฝั่งนู้น
ใช่จะเอาจะเอา
เสียงช่วงล่างเหรอวะ
ตอนนี้เราจะเข้า
ไม่ใช่
โรตัส
หินมันติดรถ
ไม่เราจะอยู่ในร่มไง
เทสโก้โรตัสนะคะ
อ้าวเราพาผิดซอยเหรอ เออ
เอาเรือเสือ
อะไรอ่ะนั่น อะไรเนี่ย
เนาะ จ้ะ แต่นั่นผิดในรอบนี้
ข้างหน้าก็จะเข้า
ไปเลยเราก็ไปหน้าเลยไปแล้ว เออเขายังดีให้เลย
นั่นไงจอดนั่นเลย
ระวังข้างหน้า
เห็นแล้วเห็นแล้ว คืออยากอยู่ในร่มมาตอนนี้
Hi, I'm Bixby. You can talk to me anytime, just by using your voice.
อ๋อ no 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 no
หน้าเข้าดีกว่าจะได้ไม่ไม่อยากโดนแดด
เออ
โอเค
เอานั่งอยู่ในรถนะจ๊ะ
อยู่ในรถใช่ไหม
ดึงเบรกมือด้วยนะคะ
ครับ
เอาขยะแม่เอาขยะไปทิ้งด้วยนะ
โมมี่ โบวิวกินขนมห่อใหญ่มาก ไม่ดึงเบรกมือเหรอ
เบา เบาหวิวเปิดกระจกเอาดีกว่าอยากพักรถอ่ะ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดกระจกอ่ะเปิดกระจกไว้ดับเลยรถอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันที่วัดนะคะ วัด
ก็จะเป็น
มันงาม
ปฏิบัติ
ทุบพับทุบพับเด้อ
วิปัสสนาญาณ
ค่ะอยู่ในช่องเบาอยู่ Channel นะคะ
เออนี่โยมแม่มาต่อปากนาโยมแม่ซื้ออีหยัง
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงวัด
และทำวิธีพุทธพิเศษ
แม่น้อย
ตะกรุป่า
เราก็จะขอพร
หกสิบบาทท่านั่งแม่
แล้วนะคะที่หนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นเนาะ
แม่ลิ้นยี่สิบแม่น้อยสี่สิบ แม่ลิ้นคือบ่เอามาอีกยี่สิบมันจะกี่ทอกับแม่น้อย เออสาธุท่านั่งแม่ปริสุทโธอนุโมทนาเด้อแม่เด้อ เออเมื่อนี้เสียงแหบจักหน่อยอยากเป็นเสียงใหญ่ๆอยู่
กล้องก็จะมืดๆนิดนึงนะคะ
เออมือเศร้าถือกาแฟไปทำบัตรเศร้า
ตอนนี้เบาอยู่ยืนไลฟ์สดให้ป้ายเนาะ
กาแฟออกจากปากปุ๊บเสียงเบิดเลยไหม เออกาแฟดีด้วยอาตมาว่าเดี๋ยวสกัดดาวลุง เออสกัดดาวลุงเมิดกับมาเมิดตอนหัวหัวดิ
ให้มันโทรหาไอ้แมงกะบี้บอกทางไอ้แมงกะบี้หน่อยสิ
เมิดประเทศไทยอาตมากับว่าดอก เอออากาศมันเปลี่ยนแปลงโยมแม่ความ
พี่ไลฟ์สด
แมงกะบี้หลงทาง
เปลี่ยนแปลงของ
ฮะ
โลกความเปลี่ยนแปลง
แมงกะบี้หลงทาง
ไม่รู้เหมือนกัน
ของอากาศเพิ่นจึงว่า
ไม่ได้
ตกสมัยสองพันห้าโลกาผัดห่อนหุ่ม
สวัสดีค่ะสวัสดี
ซุ่มมนุษย์โลกไต่ปานไฟใหม่จีเผา
คุณชาญชัยบอกใกล้จะถึง คุณชาญชัยก็อยู่นี่แหละค่ะ
เออ อาตมาว่ามันที่เป็นเสียงซาซาอยู่มาแลนน้ำกล
มาด้วยกันนะคะคุณชาญชัยนั่งอยู่นี่ค่ะ
กะซามมันเฮาก็ต้องสู้มัน เออลำโพงมันเกิดรุ่นเฮาดอก
อ๋อหมายถึงลุงพลเหรอคะ
เออนั่นละเพิ่นจึงว่าตกมาสองพันหาแล้วค่อนเครื่องพุทธกาลนะสิ่งนั้นบ่สมหวัง กะเกิดเป็นความทุกข์ใจได้เออเพิ่นจึงว่าขั้นสิไปข้างหน้าให้เตรียมทิ้งบังใหญ่ เออขั้นผู้ใดสะสมบุญเอาไว้ให้ดีแท้แน่นอนเพิ่นจึงว่าคำผู้เฒ่าเก่าโบราณ เออผู้เฒ่าเก่าโบราณเพิ่นเว้าไว้บ่มีผิดโยมแม่ตอนนี้ยูทูบเบอร์ผู้อาตมาว่า มากหน้าหลายตา หลายกว่าหมู่เฮาพุ่น เดี๋ยวเบิ่งจากยูทูบเบอร์แล้วเออหลายกว่าหมู่เฮาหลายเติบอยู่ดีตัว
เออ
อาตมา
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้พี่ห้วยอยู่ไสเนาะพี่ห้วย
ฮะ
พี่ห้วยมามามาพี่จะเข้าเนี่ยเพราะว่าไฟมันสิบ่พอต้องหาเครื่องปั่นมาเสริมแล้วนี่ เพราะว่าเวลาสวดที่สวดบ่ได้เลยนะโยมนี่ เฮ็ดซุมื้อคือบ่เป็นเนี่ย โยมหลายบ่ก็เลยตื่นเจ้าที่ก็ได้
ทานข้าวหรือยังคะยายอยู่ที่วัดนะคะ
เอาโยมโยมพี่ห้วยอยู่ไสเนาะออกมาทางนานี่เด้อนาห้านบวงสรวงจะเข้าเนี่ย
โพโพนะคะ
มา มามาคุยกันจะเข้า
นะคะ ขอพรนะคะขอพรเอาเลยนะคะ
อ่าขอเจริญพรขอบคุณ
ท้ายนะคะ
คุณแม่หมวง
เป็นวิธี
ทบศิลป์บอก เออคุณแม่หมวงทบศิลป์มาต่อปากหน้า
ที่
กล้องของหนูก็จะมืดๆหน่อยนะคะ
ร้อยสิบเก้าบาท เออสาธุก็ขออนุโมทนาคุณแม่
ก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
คุณแม่อย่างก่อนก็ลืมไว้ไว้เด้อกระเท่า
เพราะตอนนี้มันมืดมากเลยเดี๋ยวลุงพลมา
ชลดาอันนบพรเพิ่นสิมอบถวายจั
เราค่อยมาต่อ
ดวงดีเติบไทยสงฆ์นะคะแล้วก็พระครูวินัยทรอนุชาอธิปัญโยณวัดด่านพระอินทร์ ดิฉันยังไม่ได้ไปนะว่าจะไป วันนี้ถือว่าเป็นบุญวาสนาได้มาเห็นตัวเป็นๆนะคะของพระครูของพระคุณเจ้าแล้วก็ลุงพลนะคะนะถ้าไม่ติดโควิดว่าจะพากันเหมารถตู้ไปพอดีถือว่าเป็นบุญวาสนาที่ได้มาวันนี้นะคะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้โฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะมาจริงๆนะคะวันนี้เราได้ถ่ายรูปเป็น หลักฐานได้เห็นแล้วนะคะคนไหนที่ยังไม่ได้ถ่ายก็เป็นเป็นคิวนะคะนะไปเป็นคิวนะคะให้เวลาหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มพิธีเพราะว่าคนดังมาทุกคนก็อยากจะถ่ายรูปนะคะลูกลูกเล็กเด็กแดงก็มานะคะวันนี้นะคะได้ติดตามมาเราก็อยากมาขึ้นกันเนาะนะคะ นะ อ่าวันนี้ทุกคนอ่าได้มาร่วมนะคะเป็นหนึ่งเดียวก็อย่าลืมนะคะนะมาติดตามลุงพลก็อย่าลืมทำบุญนะคะมีขันอ่าบูชาโชคเปิดทรัพย์รับโชคโชคนะคะยังเหลืออยู่เทียนอ่ามงคลนะคะ นะ เทียนร้อยแปดมงคลชีวิตนะคะเทียนชัยมงคลเล่มละ หนึ่งพัน บาทยังเหลืออยู่นะคะตอนนี้เรามีเจ้าภาพ นะคะมากพอสมควรแต่ก็ยังเหลืออยู่นะคะนะเพื่อ เราได้นำเงินที่ได้จากการจัดงานหรือทุกสิ่งหักค่าใช้จ่ายแล้วเราก็ทำเพื่ออ่า ค่ะ ค่ะ หลังจากถ่ายรูปเสร็จแล้วก็จะอ่า ให้ลุงพลแจกไม้สวรรค์นะคะวันนี้ทุกคนจะได้พรุ่งนี้ได้ร่วมทำบุญนะคะวันนี้แจกไม้สวรรค์ร่วมทำบุญนะคะนะ เป็นเท่าไหร่นะคะใคร
ไม่มันหลุดอ่ะ
เอาละแล้วทำอะไรไหมป่ะ
อยากได้มากได้น้อยนะคะวันนี้ก็ต้อง
เดี๋ยวดิไหนดูดิมีนะ
นะคะขึ้นอยู่กับใบบุญของ
สวัสดีค่ะ